ย้อนรอยก่อนจบไม่สวย เปิดโพสต์ฐากูรก่อนเลิกเป็กกี้ 2 เดือนก่อนพูดไว้แบบนี้ คนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับเป็กกี้ ศรีธัญญา หลังประกาศได้แยกทางกับสามีฐากูรมาสักระยะหนึ่งแล้ว หากย้อนไปก่อนที่จะประกาศแยกทางกัน ในวันนี้หนุ่มฐากูรเคยโพสต์เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นภาพคู่พร้อมแคปชั่นระบุว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราในตอนนี้ คือคนที่อยู่ข้างกายเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่า เท่ากับว่าเราโฟกัสผิดจุด วันนี้เข้าใจแล้วครับ ชีวิตคู่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งใด หมั่นเติมความรักให้กันนะครับ รักนะครับ เป็กกี้ ศรีธัญญา